สวัสดีครับกลับมาพบกับผม diamond Phachara ในเรื่องสยองฟังก่อนนอนนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานเลยวันนี้เนี่ยผมก็จะนำเรื่องผีเรื่องสยองหรือว่าเรื่องลึกลับที่ นำมาจากอินเทอร์เน็ตหรือว่านำมาจากเรื่องราวที่เพื่อนๆทางบ้านนะครับส่งเข้ามาให้ทาง inbox แล้วก็ขอให้ผมเนี่ยนำมาเล่าให้ฟังในช่วงนี้นะครับวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของผีภายในหอพักพยาบาลนั่นเอง เรื่องราวนี้นะครับผมขอสมมุติชื่อของพยาบาลคนนี้ว่าคุณ เอ แล้วกันนะครับเกริ่นก่อนเลยก็คือคุณ เอ เนี่ยเป็นนักเรียนทุนของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ในทุกๆปิดเทอมนะครับคุณ เอ จะต้องไปทำงานจิตอาสาร่วมกับผู้มอบทุนโดยจะไปนอนพักในที่ที่ทางผู้มอบทุนเนี่ยเขาจัดเอาไว้ให้ แล้วจะแบ่งนักศึกษาออกไปตามห้องต่างๆตัวของคุณ เอ เนี่ยมักจะได้นอนห้องใหญ่ซึ่งห้องนี้จะนอนได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า คนเลยโดยที่มีห้องน้ำอยู่ภายในห้องพักคุณ เอ เนี่ยนอนแถวหน้าห้องน้ำโดยที่มีเพื่อนนอนคั่นระหว่างคุณ เอ ไว้กับห้องน้ำเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเองแต่ด้วยความที่ว่าคุณ เอ เนี่ยเป็นคนเข้าห้องน้ำบ่อยๆอยู่ตอนกลางคืนแล้วห้องนอนห้องนี้อยู่ภายในตึกของโรงพยาบาลแต่มันก็แยกออกมาจากฝั่งโรงพยาบาลเป็นที่พักของบุคลากร ซึ่งเป็นหอที่ค่อนข้างมืดแล้วก็เงียบมากๆเลยทีเดียว ส่วนตัวของคุณ เอ เนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเจอผีมาก่อนเลยแล้วก็ไม่ได้มีความเชื่อเรื่องพวกนี้มากสักเท่าไหร่แต่ว่ากลัวผีอยู่ในระดับหนึ่ง ซึ่งในวันนั้นเองนะครับคุณ เอ เนี่ยนอนที่นี่มาแล้วสองคืนโดยในคืนแรกเนี่ยคุณ เอ ก็สวดมนต์ก่อนนอนตามปกติเลยหลังจากนั้นก็เข้านอนตั้งแต่ตอนสองทุ่มเพราะว่าเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันและจากการที่ทำงานมาตลอดทั้งวัน ในค่ำคืนวันนั้นอากาศในห้องเนี่ยก็ร้อนมากเลยทีเดียว คุณ เอ เนี่ยก็ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตอนตีสอง ในช่วงเวลานั้นบรรยากาศเนี่ยวังเวงมากเลยทีเดียวแต่ข้างล่างของตึกเนี่ยค่อนข้างจะเสียงดังเนื่องจากเป็นตลาดกลางคืนมันเหมือนในห้องกับตลาดเนี่ยเป็นคนละโลกกันเลยทีเดียวคุณ เอ เนี่ยลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำเพื่อเอาน้ำเนี่ยลูบตัว ตอนที่เดินออกมาคุณ เอ ก็เพิ่งสังเกตเห็นว่าเพื่อนในห้องห่มผ้านอนกันอยู่ทุกคนก็เลยคิดในใจว่าร้อนขนาดนี้ห่มไม่ได้ไงวะเนี่ย ช่วงที่กำลังหลับตาคุณ เอ ก็นอนมองขึ้นไปบนเพดานบนหัวเตียงของคุณ เอ จะมีตู้เสื้อผ้าสี่ตู้เรียงกันอยู่เป็นตู้เหล็กที่เหมือนกับตู้ล็อกเกอร์ที่เราเคยเห็นตามในหนังหรือว่าที่เราเคยเห็นพวกนักกีฬาหรือว่าพวกนักศึกษาใช้กันนะครับที่เป็นตู้เหล็กแล้วก็จะมีกุญแจเนี่ยให้ล็อกอยู่ด้านนอกทีนี้คือหางตาของคุณ เอ เนี่ยหันไปมองที่ตู้ที่อยู่ทางด้านขวามือ เห็นมีเงายาวๆเหมือนขาพาดลงมาจากตู้ ตอนนั้นในใจของคุณเอเนี่ยหล่นตุ๊บเหมือนใจจะวายเลย ข่มตาหลับใจก็สั่นไปหมดสักพักรู้สึกเหมือนมีคนมาเดินที่รอบๆเตียงอยากลืมตาดูก็อยากแต่ก็ไม่กล้า แล้วก็เผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ เช้ามาคุณเอก็เลยมาพูดเล่นกับเพื่อน เมื่อคืนอากาศมันร้อนนอนห่มผ้ากันได้ยังไงเนี่ย สิ่งที่เพื่อนๆตอบมาก็คือเมื่อคืนมันหนาวมากเลยนะผ้าห่มนี่แทบจะกันหนาวไม่ได้เลย ตอนนั้นคุณเอก็ไม่ได้พูดอะไรต่อด้วยความที่คิดว่าเมื่อคืนบรรยากาศคงน่ากลัวมากๆแล้วเราก็เลยคิดไปเองละมั้ง คืนที่สองซึ่งเป็นคืนสุดท้ายเนี่ยคุณเอก็นอนหันหน้าไปคุยกับเพื่อนที่อยู่ทางซ้ายมือพอเริ่มตกดึกเพื่อนๆภายในห้องก็เริ่มที่จะปิดไฟกัน คุณเอคิดยังไงก็ไม่รู้ก็เลยบอกว่าไม่อยากให้ปิดเพราะใจมันรู้สึกว่าถ้าคืนนี้ปิดเนี่ยต้องเจออะไรเหมือนเมื่อคืนนี้แน่นอนเลยแต่ด้วยความที่ว่าคุณเอเป็นคนที่ปากไวคิดอะไรก็พูดเลย ก็เลยพูดกับเพื่อนที่นอนฝั่งซ้ายว่าถ้าคืนนี้กูปิดไฟกูต้องเจอแน่ๆเลยเพื่อนคุณเอในตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรก็เลยบอกให้คุณเอเนี่ยรีบนอนไปเถอะแต่คุณเอเนี่ยก็ยื้ออยู่สักพักหนึ่ง แต่ด้วยความที่เกรงใจเพื่อนๆที่จะนอนก็เลยบอกว่าเออปิดก็ปิดวะเพราะว่าคนอื่นเนี่ยก็เริ่มที่จะเข้านอนกันหมดแล้วแต่ในตอนนั้นคุณเอนอนไม่หลับก็ยังนอนตาค้างอยู่แต่ตัวก็ยังหันหน้าเข้าหาด้านที่เป็นห้องน้ำอยู่เพื่อนคุณเอที่ยังนอนไม่หลับภายในห้องเนี่ยก็นอนคุยกันอยู่เบาๆสักพัก คุณเอเห็นไฟในห้องน้ำติดๆดับๆทั้งๆที่ห้องน้ำเนี่ยทุกคนก็ปิดไฟกันแล้วด้วยความกลัวคุณเอก็เลยหลับตาปีเลยไอ้เพื่อนข้างๆก็เรียกถามว่าเป็นอะไรเป็นอะไรก็เลยลืมตาคราวนี้แหละเห็นเลยเป็นผู้หญิงผมยาวชุดดำใส่กางเกงขาสั้นยืนเปิดปิดไฟอยู่หน้าห้องน้ำดัง อยู่หน้าห้องน้ำอ่ะในตอนนั้นคุณเอสติแทบจะหลุดเลยทีเดียวด้วยความที่รักเพื่อนบวกกับความไม่แน่ใจว่าเป็นคนหรือผีก็พูดกับเพื่อนว่าหันไปข้างหลังดิเพื่อนซึ่งไม่ได้คิดอะไรก็เลยหันไปมอง แล้วก็หันกลับมาแทบจะทันทีแน่นอนว่าตอนนั้นเพื่อนกับคุณเอเนี่ยหน้าซีดเลยพลางพูดว่านอนเถอะแล้วมันก็หลับไป ในตอนนั้นเองคุณเอก็กลัวแต่ก็ไม่กล้าโฟกัสไปที่หน้าห้องน้ำเลยพยายามที่จะหลับตาลง พอตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งตอนที่กินข้าวอยู่คุณเอก็เลยถามเพื่อนว่าใครใส่ชุดดำเมื่อคืนนี้สิ่งที่เพื่อนตอบมาก็คือ เมื่อคืนไม่มีใครใส่ชุดดำนะแล้วคุณเอก็มั่นใจว่าเมื่อคืนไม่มีใครเดินผ่านเตียงของคุณเอเนี่ยเดินไปยังห้องน้ำเลยเพราะว่าถ้ามีคนเดินผ่านไปทุกๆคนเนี่ยจะต้องเห็นจากนั้นคุณเอก็พยายามจะเล่าเรื่องนี้ให้กับเพื่อนๆคนอื่นภายในห้องฟังอีกแล้วก็มีรุ่นพี่บอกว่ามีคนเจอกันทุกปีแหละแต่ใครจะเป็นคนเจอก็เท่านั้นเอง แต่ว่าคุณเอมีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับที่ไม่ได้เล่าให้กับใครฟังก็คือในคืนสุดท้ายคุณเอเนี่ยฝันว่ามีผู้หญิงเอาหน้ามาแนบกับบานเกล็ดซึ่งหน้าที่แนบมานั้นอยู่สูงกว่าคนปกติมองลอดมายังช่องว่างของบานเกล็ดซึ่งมันอยู่ตรงที่ปลายเท้าและแน่นอนว่ามันตรงกับระดับตาที่เราเห็นพอดีตอนนั้นร่างกายของคุณเอแข็งทื่อคุณเอไม่รู้ว่าสายตาที่กำลังมองมาที่เขากำลังจะสื่ออะไรคุณเอกลัวและก็ขยับไม่ได้ไม่แม้แต่จะร้องเรียกเพื่อนด้วยซ้ำคุณเอถูกมองด้วยสายตาแบบนั้นนานมากมากพอที่จะทำให้ร้องไห้ออกมาเลยทีเดียวแล้วในใจก็คิดว่ากลัวแต่ว่าเราแค่มาทำจิตอาสาเราไม่ได้มาทำอะไรไม่ดีนี่อย่ามาหลอกเราเลยในตอนนั้นหน้าคุณพ่อและคุณแม่ของคุณเอเนี่ยลอยมาได้แต่คิดในใจว่าพ่อแม่ช่วยหนูด้วย ตอนนั้นรู้เลยว่ากลัวจนแทบบ้าได้แต่คิดถึงพ่อแม่วนไปวนมาสักพักคุณเอก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะโดนเพื่อนเนี่ยปลุกตอนที่ตื่นมาเนี่ยคุณเอเหงื่อท่วมตัวเลยทีเดียวหน้าก็เต็มไปด้วยน้ำตาเพื่อนก็เลยถามว่าเป็นอะไรแต่คุณเอก็เลือกที่จะไม่เล่าให้ฟัง คือคุณเอเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยที่เจอมาคืออะไรแล้วคุณเอก็มักจะเห็นเงาอะไรแปลกๆตลอดหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น แล้วมีอยู่วันหนึ่งคุณเอได้มีโอกาสไปดูดวงกับคุณป้าแก่ๆคนหนึ่งที่รับดูดวงตามปกตินี่แหละซึ่งคุณป้าคนนี้นะครับเป็นการดูดวงแบบเปิดไพ่ยิปซีดูอารมณ์ประมาณนั้นนะซึ่งพอคุณเอเนี่ยเปิดไพ่มาใบหนึ่งคุณป้าคนนั้นก็มองมาที่ไพ่เงียบๆแล้วก็พูดว่าคนเราบางครั้งมีโอกาสได้เจอกับสิ่งลี้ลับถ้าเราจูนกับเขาติดเราก็มีโอกาสที่จะเห็นกับเขาอีกเรื่อยๆซึ่งคุณเอเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเชื่อมากเลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าหลังจากเจอเหตุการณ์ในวันนั้นมาก็พบเจอกับเงาแปลกประหลาดเนี่ยอยู่เสมอๆก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับเรื่องสยองฟังก่อนนอน อี พี นี้ถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าถ้าเพื่อนๆที่ฟังแล้วชอบแล้วอยากจะให้ผมเล่าเรื่องอะไรต่อก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้นะครับแล้วก็หาลิงก์หาอะไรมาแปะแล้วไว้เดี๋ยวผมก็จะไปเล่าให้กับเพื่อนๆฟังกันดูในสไตล์เรื่องสยองฟังก่อนนอนของผมแบบนี้นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามกันใหม่ก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ที่ด้านล่างแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งช่องไว้แจ้งเตือนคลิป อี พี ต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ